รองลงมาค่ะขอไหวคุณพ่อคุณแม่ผู้แสบผู้สาวกับผู้บ่าวผู้แพ้วชาวบ้านพ้นครกของเฮาค่ะตลอดจนบ้านใกล้ชิดติดกันบ้านหน่อยหอยบ้านใหญ่บ้านไทยและกับบ้านลาวเนาะคุณแม่เนาะเพราะยังว่ามาเมื่อนี้ค่ะเป็นบุญหลายสายยาวบุญหอยอดเกี่ยวบุญมาพลามีขจีพรจะได้เดินทางมาพ่อนาพี่นาน้องขอบพระคุณสำหรับเจ้าภาพใหญ่ใจดีใจสปอร์ตนะคะขอบพระคุณหลายๆสำหรับเข้าไว้วางใจกับทีมงานน้องสลาขจีพรเพชรบุตรดีนะคะมาเมื่อนี้เอามาตามคำเรียกร้องสำหรับคุณสดน้ำชัยอินทิวงศ์นะคะอันนี้เจ้าภาพเจ้าจงเองเลย <laughs> ค่ะ แล้วขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับ มิตรสหายขยะพี่พี่น้องสกุลสุขคนนะคะผู้เพิ่นมานั่งให้กำลังแรงอกแรงใจขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นมานั่งเป็นประมุขประธานให้สำหรับทีมงานนะคะมาเมื่อนี้ค่ะขออวยพรโชคอวยพรใจให้สำหรับมีหลักเป็นเพลงความโดยเจ้าภาพนะคะบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพใหม่เจ้าภาพเก่าให้สุขีสุขขังขมากะตังมีใส่โรคภัยไข้เจ็บยาสิใดยาสิมีความทุกข์ยาสิมีความจนให้มีแต่ความรวยสุขภาพแข็งแรงกันเบิดสุขุสุขคนบวชสิมาให้ถึงสามตัวตรงๆเด้อเจเด้อ โดยเฉพาะเจเสือสีชมพูแล้วรับเอาละสาธุแล้ว แม่นนี่ละคนอยากถือเลขของแท้ จักหน่อยละจังสีผ้าอยู่คักๆแต่เพนว่ามามื้อนี้ แม่ห่างม้วนม้วนว่าซั่น มากหลายแต่ว่ารับผู้ชายอ่ะสำหรับสาวประเภทสองค่ะข้างเวทีค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะที่รักมาวันนี้มีแต่คนสวยๆเวลานั่งอย่างห่างนะคะเพราะว่ามือเบสมันมองนะคะไม่ต้องห่างนะคะ คนนี้ข้างห้างคน เบิ้งซะแม่นั่งเฮ็ดจุปูจะปีปันว่าเฮ็ดปวกคุณจ้า สอยพี่น้องฟังสอยเดี๋ยวสอยสักวันเด้อเถ่านี่แหละลูกสามเมียสี่พี่หนาลูกหาเมียหก ตีกองแล้วยังบ่พ่อได้เลยฮะทำมาหากินแต่ว่าเป่าแค้นเติมอีกอีเมียเอ้ยชีวิตสตากรรมนี่จะเฮ็ดเวรเฮ็ดกรรมเอียง เมียดกก็อุบาทลูกดกก็อุบาทเฮ็ดเสาเฮ็ดเล่งเฮ็ดเสาเฮ็ดแรงคิดเบิ่งโลดก็เลยผู้เตี้ยได้ซ้ำนี่เฮ็ดดูหลาย <laughs> อ่ะสอยพี่น้องฟังสอย เพิ่นว่านกจิบน้อยบินความใบเตย ผู้ใดบ่ได้ลองกระเทยเกิดบ่เหมือนศาสตร์เด้อค่ะ
เจ้าไปเป็นแหบ มันมีแห้งคือกระเทยแหบได้อาจารย์ อันหูบอกว่าเป็นอย่างน้องๆเขาคือหนาใสเนี่ย เขาใช้ครีมไม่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 ใช่เหมือนคนทั่วไปใช้นะครับเนี่ยต่อหาละคนก็ใส่อยู่เนี่ย ที่หน้าใสๆอย่างนี้เพราะเขาใช้ครีมถ้วยนะครับ ครีมถ้วยก็ครีม โอ้ย เออ ว่าสิหู หมุกก็เลยอ่านซ้ำว่าตายตาย ได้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 ใส่ตั้งแต่รับเราพอละครับครีมถ้วยมือนี่ โอ้ยน่ะเขาก็หูเพื่อกัน โอ้ยหมุกข่อยมันคือสาดครับวะป่านบ่ล่ำ โอ้ยอุก
อันนี้ว่าหยอกซื้อๆเด้อผู้สาวเด้อนะคะว่าหยอกกันไปเนี่ยเงียกันไปนำอ่ะก่อนสิไปหน้ามาหลังกับพี่น้องขออนุญาตนะจักหานาทีซ้ำหางอึ้งนี่ละแม่พ่อไอ้เลยลำใส่แค่นี้จังหน่อย ปัญญาสิทธิ์มีพ่อก็มีครูคุณพ่อที่กระปู่ยังมีวาดปูสายแจ้งหาเรียมหาลายนะคะเพราะฉะนั้นก่อนสิไปหน้ามาหลังกับก่อนสิสิ่งสิยาวก่อนสิเจ้าสิเดินขออนุญาตใบอ่อยยกคู่สะก่อนกันหลังจากนั้นบ่มีแค่นเลยอาจารย์พ่อขาลอยเบิ่นละเจ้า <laughs> นี่ผู้ใดก็มาสีแดงของข่อยบ่ฮะ เอามือสิบนิ้วยกขึ้นใส่เพียงตาละคันดวงมาลายกขึ้นเพียงกระหม่อม แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธังธรรมังสังฆังเป็นคุยังปัทภี ลาสีวรีเทระพมมาจโรกา คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ให้เล่นงานเข้ามาสอน ละคุณไอ้คุณ ละคุณครูใครออกปองให้เล่เดินยำลำละสาธุเด้อผู้ข้าทำการใด ให้มีใจชนะมันมัดขออาณาคมเข้ามาคมมาลองอย่าได้ต้องกายา กัสปะหุลาธรณีนาคให้มาอยู่ มา ส่ง เสียงลำ รอง โอ้ยละน้อ น้อ พระคุณเอ๋ย และแม่นว่า ตอนนี้ แม่นว่า ตอนนี้ขอนอบน้อมคุณแห่งอาจารย์ขอนอบน้อมคุณแห่งอาจารย์ก็สิลำก่อนได้ไหว้ครูใครออกย่อคู่ขึ้นเนื้อหัวและจังหวะย่อคู่ขึ้นเนื้อหัวและจังหวะคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ อาจารย์แม่ธรณีกาไอมาคำสอยแห้งลำสอดแจงให้ลมส่งเสียงใสลำสอดแจงให้ลมส่งเสียงใสได้มีไพ่พังเวทมนต์คนตองสาธุเรือบ้าเอ็นปกป้องปกป้องกะบังตั้งเทียงให้เสียงผู้ขาลำได้สู่แนวเป็นหน่วยแก้วหน่วยเพชรเจ็ดสีเป็นหน่วยแก้วหน่วยเพชรเจ็ดสีมีแฟนนิยมมากมายหลายหล่นต้นคนยองนะก็ยงยงต้นคน ยองนะก็ยงยงสุเป็นแก้วคาลานอาจารย์ได้สั่งสอนบทบาทก่อนปานนานาสวรรค์บทบาทก่อนปานนานาสวรรค์อาสจันลีลาแต่งแป้งเป็นใดเตียวลีเจ้าสักดาพญาเทพอินทร์พงกะไอมากำสอยสู้มาใส่อยู่อีสวนคำนาไรมาใส่อยู่อีสวนคำนาไรบ่ได้ไกลอันเชิญสู่องค์ของตังอัตกังนำนาขี้เจ้าแม่อัตกังนำนาขี้เจ้าแม่พนาโคกะไอมากำสอยลำมาใส่ทำใส่ทำใส่ทำพร้อมพำอาจารย์โอมาละลุยนะจังงังอันเดกาเดคงไม่มาซอยอันเดกาเดคงไม่มาซอยอย่าได้ถอยอ่อนลาปัญญาสู่ก็เขาองค์เอกเจ้ารอยแปดฤาษีองค์เอกเจ้ารอยแปดฤาษีกาสปะมงคลละซอยหล่นดื้อทานสาธุเรือผู้ข้าอ่อนวันอายอ่อนอายอุ่นคนลำขาคอยมาใส่ปองคอยมาใส่ปองใส่ปองมายามห้องส่งเสียงส่งเสียงมายามห้องส่งเสียง คนน่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อผัวหน่อยเด้อมาปวดน้ำกันกะเซา นี่เบิ่งบ่บอกถือขอขอกินกันง่ายคิดเบิ่งโลดผัวหน่อยกะซ้ำนี่ละผัวใหญ่สิซ้ำใด <laughs> โอ้ยกำมือกำมือกำแน่นเด้อเพื่อกำนุ่มสิบ่คุมแก่คุณบ่เท่า <laughs> เอาดิเราแม่เพื่อจะว่าฟังพระเจ้าเถ่าพ่อขุนสารผู้ที่มาในงานรวมกันวันนี้มาเมื่อนี้ข้าจีพรขอกราบแทบเท่าสถาผู้ไปจังฉันมานั่นหลักกวนมูไว้ได้ลำโคสมโพธิกองอุ่นและก็ขอขอบคุณกำนันผู้ใหญ่เด้อพ่อเด้อที่เพิ่นเอาใจใส่เข้มงวดกวดขันตลอดเปิดสู่อันสงบเรียบร้อยแล้วพวกเด็กเล็กเด็กน้อยผู้บ่าวผู้แพ้วก็บ่ส่งเสียงแซวห้องโฮไปทั่ว มันกะจังสัตตัวสมเป็นสัทธาไอ้บ้านอื่นนั่นนะหากว่าคือบ้านนี้และมีแต่มาจูจี้ห้องดาหมอลำมาจูจี้ห้องดาหมอลำมันเอาลูกมานำหรือมันฉี่กันอยู่ คนละแถวบ้านหมอแคนบ้านมือกวาง นี่ล่ะแม่พอจะว่ามีแต่มาเว้าคูจูจี้จันไร และเป็นไปลำบ้านใดก็บ่คือบ้านนี้สมกับเพิ่นเป็นที่ เป็นที่บ้านพัฒนามีระเบียบจัญญาสัทธากะเอมึงมองใด ก็ไม่ใส่เรื่องม่วงม่วงค่อยสมประสงค์ในทางทางนี้มาเจอกันนี่ละเป็นจังสี จังสีคุณนาคุณตาขออภัยสัทธาคนฟังไว้กันคันบางเถื่อวันละผิดพลาดขาดหายบางเถื่อวันละผิดพลาดขาดหายหมอลำผู้ใส่ผู้ยิ่งพร้อมทำอันนี้เพิ่นว่าขอไว้กันแล้วกันนะคะนี่แหละแม่พอจะว่าป้ามณีกะซ้ำเป็นลูกเป็นหลานถือว่ามาซอยงานกันในมวลเสือนอย่าได้คิดเป็นอื่นเว้าแล้วก็ได้พวกคนฟังทางหลายขอท่านนำเนียและขอโทษพ่อโทษแม่นี่ผู้ใหญ่ไม่สูงขอโทษป้าโทษลุงหากหลานเว้าเปิ้นลังทะพรเธอเซินมีบ่อ่อนปานใดนี่ก็ขออาภัย ไว้เป็นอย่างมากแล้วจะพังอาพาธปากพาดปากก็ออกพิษหูตลอดทั้งอยากรู้หรือเจ้าอาวาสผู้นั้นเนื้อผู้ว่าใส่ให้สะอาดตัดจากโลกกี่หาละคำอาจมีเน็บแนมไปใส่ นี่แหละพี่พระเจ้าพระบทเก่าบทไม่มีอายุภาษาอย่าถือโทษสีกาหากลำมองวันหมอลำผู้ชายเอ้ยเจ้ากะยาเฝ้าหวนอยากโสอยากทำทางก็สนก่อนน้ำมูลเดิมมูลหน่อยตึกจากในจังตู่ว่าที่ตึกจากในจังตู่ว่าที่อยากจะอายนั่นตีงุมหำโจโล นี่แหละแม่พระเจ้าไพฉลาดไพโง่หากสิเห็นอันตอนหน้าทารักกับนั่นผู้ที่สูงเกียรติเฮาควรสิมีละเมียดนอกนอกขอบค่าทั้งขมองคำตาอยากให้ไปแน่บอกเรื่องชี้เรื่องแง่นี่ลาบอกคือกันตัวละอายบอนไหนมันคบขันนี่ท่านม้วนซืนบอนไหนมันคบคือนี่ยกให้หมอแคนเอาให้เล่าดักยังอาตืมเขากลัวเก่า โอ้ยเสียตัวสาบนะ นี่แหละแม่พระเจ้าขอให้ถึงเรานี่หากว่าผิดไป มันสิเป็นจังไหนการลำมือนี่เสียงกระทองแม่งมีบ่แจ้งบ่เขาลำทั้งสั่นทั้งเงาลูกข้อบ่เลือนการสลับสับเปลี่ยนนี่สังวาจังหวะ มันอาจสิบ่สะใจของพวกเจ้าขออภัยผู้เฒ่าให้คนหนุ่มตามพี่ให้กะยาเฝ้าตีกันเด้อพ่อแม่ ยาเฝ้าถึงพ่อแกนี่ล่ะทกปกพรไอ้ฟังไปโดนโดนโอ้แต่สิตัวเนาะ มันรวมกับเอาทีมสหันไอ้ฟังไปโดนโดนจนย่ำฝ่าหงแล้วก็จังคอยดงเมื่อบัดให้มันยาปอนี้จากกันไว้ไหลล้านมา แล้วมาเบิ่งหมอลำซาสื่อเสียงดังไกลฟังนี่มันสะใจผู้ก้อนกดก้อนแรงหมอมันคุยเมนเบง เมนเบงว่าถ้าโอ้แต่ก็กราบประทานอาให้ไว้ก่อนวันมันย้อนนี่ละวันมันย้อน มันย้อนขาดเหียเสียไปสิเฮ็ดให้ถือใจทุกคนมันยากอังนั้นเนื้อตั้งตะลินอยู่ปากยังบ่ถือกับปันสิให้ถือใจกันในมันสิเป็นเป็นบอกคุณพี่ นี่แหละแม่พอจะมีมันลนมองกันเป็นธรรมดาแนวพอโวขึ้นมากก็ว่าให้ล่ำรวดสิ่ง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 มันนำผู้ลังคนกับเต้โศกเต้โศกจักมันไผเป็นโจทย์ไผเป็นจำเลยไผก็คงสิเคยฟังอันแม่นบ่แล้วเพิ่นว่าตีเพื่อก่อนี่ย่อเพื่อทำลายอันนี้ก็ถือหลายอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าขอบอกฟังของพวกหมอลำนี่ก็ขอทานน้ำไว้อีกจักเถื่ออย่าเฝ้าเปิดเหนืออย่าเฝ้าเบื่อเฝ้าเบื่อลำสิ่งลำกว่าสิบในฉันขอวอนกราบลงแทบเท่าบ่ว่านุ่มว่าเท่า ว่าเท่าไอ้คนหนุ่มคนสาวให้ฟังไปจากข้าวสิเห็นเม็ดเห็นหน่อยตึกจากในกะสิไว้ไล่สิ่งใส่แค่เอาให้ป้านหัวแสนเพียงเปลี่ยนลองสอง ลองสองเพียงเปลี่ยนลองสองสีหน้านวลส่วนน้องไว้ก่อนมัวแค้นอาย ขอบคุณค่ะอีพ่อหมอแก้นนะคะโอ้ย